สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาพบพ้อกับเฮาสองคนอีกแล้วนะคะสาวเนยอีสานขับข่าว
ค่ะ และก็สาวคำพ้อยค่ะ
เผยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับผลงานเพลงแรกในชีวิตของลูกพ่อนะคะก็คือน้องอ๊ะอาย
ค่ะ อืม อาอายสกุณาพร
อ่า
อาอายสกุณาพรเสียงวิหก <laughs> ค่ะ
น่าเห็นไหม ลูกพ่อนกพงศกร
อืม
ที่บอสนกพงศกรเคยบอกไปก่อนหน้านี้ว่าสิเฮ็ดผลงานเพลงให้น้องนะคะเป็นผลงานที่เล่าถึงความเป็นอ๊ะอายให้มากที่สุด
ค่ะ อืม
แล้วก็รู้สึกว่าดำเนินการเร็วด้วยนี่ เขาห้องอัดเดามือ
ค่ะ มือคืน
เมื่อวานเมื่อคืนค่ะ
ค่ะ
เขาห้องอัดเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็วันนี้เห็นบอสนกพงศกรออกมาโพสต์ทาง
อืม
Facebook ว่า
ค่ะ วันนี้ถ่าย MV พ่อยังไม่คิดเรื่องหยังเลย <laughs> ท่านได้คิดเรื่องหยังเลยพี่น้องคะเออ
เออ ยังไม่คิดพล็อตเรื่องเลย
ขอถ่ายตามความรู้สึกจริงๆนะครับ สนับสนุนอีหลาโดยการแชร์ช่องจริงนะครับนี่ค่ะ
อ่า
ก็คือเพลงหลานย่างามบ่พี่น้องค่ะโอ
ดีค่ะพี่น้องชื่อเพลงกับหูแหละอาบา
้ย อืม
แล้วเนื้อเพลงที่ถือปล่อยออกมาในบางช่วงบางตอนนะคะทาง TikTok ของน้องอาอายเองเนาะ
ค่ะ อืม ใช่
ก็เป็นแบบหลานย่างามบ่บอกถึงน่าจะบอกถึงชีวิตของน้องอาอาย
แม่นค่ะ แล้วก็แบบเหมือนกับว่ามีปลามันเว้านี่แหละเว้าถึงเรื่องราวของบ้านเออถึงน้อง
เว้าถึงบ้านเออหลังคาหัวจังซี่อันนี้เฮากับบ่อยาก
เออ
spoil หลายไปฟังกันเอาพี่น้อง
อืมพี่น้องขนลุก ฟังแบบ
อืม
ป๊าดข่อย
เสียงน้องคือสุดมากคือนี้
อีหลีงืดแฮง
อันนี้แค่เสียงดีดใส่กีตาร์ร้องใส่กีตาร์นะคะ
เออ
เรายังไม่ได้ยินเสียงที่ร้องในห้องอัดเมื่อคืนที่ไปอัด
ใช่ อืม
แล้วพูดถึงเรื่องอัดเพลงน้องอัดแบบ แป๊บเดียว เออไม่มีแบบยังไงล่ะ
แม่น บ่ได้อัดหลายรอบนะอืม
บ่ได้อัดหลายรอบ เออ
ก็นี่แหละมีความแบบ
คือท่อนไหนมาน้องก็อัดได้อัดได้อัดได้
อืม
เก่ง
เก่ง
อ้าว
อีหลีพี่น้องคะสนับสนุนต่อๆไปสนับสนุนให้แบบน้องเดินตามฝันให้แบบให้ฮอดฝันไวๆโอ
สนุกอีหลีพี่น้อง เพลงน้ี้ขอให้ติดในมาแรงขอให้แบบแจ้งเกิดน้องอาอายเลยนะคะ
ย อืม หนึ่ง ใช
อันนี้
่
ขออีหลีสำหรับ FC หลายๆท่าน
ปั่นเลยเนาะ
ปันกันเลยค่ะ
ปั่นเลยค่ะ 1 วัน 1 ล้านวิว
บ่แม่นแต่ FC เสียงวิหค FC อาอาย
อืม
ไปเห็นในคอมเมนต์ แม่เป็น FC สาวน้อยมักอุ๋งอิ๋งคือการสิติดตามน้องอาอาย
อืม ค่ะ
ก็คือเอ็นดูน้อง น้องน่ารักน้อง
อืม
มีความสู่ชีวิต
นั่นแหละ
ยอมรับอีหลี
และก็หลังจากที่ปล่อยเพลงออกมา
อืม
แล้วมีซอแอน ซอแอนอรดีค่ะ
พี่แอน มาคอมเมนต์ถึงน้องอาอายค่ะทุกคน
ใช่ สู้ๆนะคะคนเก่งอายก็บอกว่าอันขอบคุณค่ะป้าแอนจากป้าแอน อืมนั่นแหละ
น่ารักแล้วก็พี่เนทกาแฟ
อืม
เออ เนทกาแฟศรีนครนะคะ ช่องจริง TikTok มาเม้นน้องบอกว่าเก่งแท้อีหลาออนซ่อนเดดังๆเด้อลูกนะคะ
ค่ะ อืม
โอ้ยพี่เนทกาแฟก็เรียกได้ว่าเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงมากๆคนหนึ่งเลย
อืม ค่ะ ก็คือตอนนี้คนรู้จักน้องทั่วโลกแล้ว
อืม
อืม อะอายคือไผโอ้ยลูกมีบอสนกพงศกรนี่อืม
อารู้จักค่ะ เออ กระแส
ที่ปล่อยเพลงออกมาแล้วค่ะพี่น้อง
กระแสดีอีหลีพี่น้อง
อืม
บ่ว่าสิเป็นการเฮ็ดเพลงนี่แหละ เนื้อร้องยังออกมาแล้ว
อืม
เห็นอะไรทางเพจสาวออยแฟนเพจก็ออกมาแสดงความยินดี
สาวออยแฟนเพจ ป้าออย เพิ่นว่าดีใจนำอีหลาเพลงแรกของหนูน่ะป้าขอให้หนูนั้นโด่งดังทั่วโลกเด้อน้ำตาไหลตอนหลานก้มกราบทุกคนตอนเข้าห้องอัดหูจักความคักพี่น้องคะเบิ่งติล่ะอายุ
ก็
11โอ้
ก็คือน้องก้มกราบว่ายังก้นเขาของอัดแล้ว
อืม
มีหลายคอมเมนต์ที่มาแบบพูดถึงน้องในเรื่องมารยาทหรือว่าอะไรต่างๆนานาเนาะ
ค่ะ
เพิ่นมาเม่นน่าจะเป็น FC ของน้องอาอายเลยแหละค่ะ
อืม เพราะว่าไอ้นี่ประกายดาวแฟนเพจนี่เพิ่นเอาลงเพิ่นว่าไอ้นี่นี่ว่า
อืม มาลงคลิปนะคะว่าถึงคลิปที่ว่ามีคนเอาของมาให้อาอายเนาะ
อืม อืมแฟนคลับส่งของมาให้เยอะมากทั้งตุ๊กตาทั้งเสื้อผ้า
ก็เป็นคลิป อ๋อ โอ้แล้วคุณย่าก็ออกมาขอบคุณคุณย่าก็น่ารักก็คือ
ใช่ อืม
หูเลยว่าคุณย่าเป็นจั่งซี้สอนหลานมาจั่งใดก็ได้จั่งซั้นแหละค่ะพี่น้อง
อืม แม่น
ของที่ส่งมาให้ว่าสิเป็นอิหยังก่อตุ๊กตาบ่
ตุ๊กตาเสื้อผ้า พวกชุดกระโปรงชุด้นี่แหละค่ะอืม
โอ ต้องบอกว่าน่ารักมากแล้วก็มีคน
ค่ะ
เป็น FC มาเม้นแบบทำนองว่าแบบ ดีใจกับย่าด้วยนะคะจากใจวันนี้ประตูสวรรค์นะคะเปิดย่ากับปู่กับหลานนะคะลำบากมานานแล้ววันนี้เป็นโอกาสแล้วขอให้ปู่ย่าและอาอายนะคะ
อืม
แบบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ต้องแบบน่ารักแบบนี้นะคะไหว้สวยทุกครั้ง
อืม
ใครทำอะไรก็ต้องรู้จักขอบคุณให้มันติดปากเพื่อนมาจังซี่ก็แบบน่าจะเป็นการแบบสอนลูกสอนหลานเลยเนาะ ก็บอกว่าไม่ว่าจะหยิบเอาไม้เอาอะไรก็คือน้องอาอายก็คือไหว้ตลอดไหว้สวยมันเป็นเสน่ห์ของอาอายอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นสิ่งที่ศิลปินไม่ว่าจะเก่าหรือใหม่ต้องมีเสมอต้นเสมอปลายขอให้ดังๆไปทั่วโลกนะคะผู้คนรักใคร่แล้วก็
ค่ะ อืม ค่ะ
ขอให้แบบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะแบบนี้ไปนานๆ
อื ม อืม
อันนี้ก็เป็น
แล้วก็เพิ่นก็ว่าอีกคอมเมนต์หนึ่งเพิ่นว่า คุณย่ากับปู่น่ะโชคดีมาก
อ่า
ที่ได้มาเจอกับบอสนกครอบครัวเสียงวิหคเนาะเพิ่นว่าโชคดีแฮงแล้วก็มีคนรักเอ็นดูน้องเยอะเนาะ
บอนกพงศกร คือมันเหมือน เหมือนที่บอสนกพูดก่อนหน้านี้ตั้งแต่น้องอายมาใหม่ๆก็คือเหมือนโชคชะตามันพามาแบบมันบ่แม่นความบังเอิญ
ค่ะ อืม
ที่มาได้เจอกันแล้วน้องน้องดังภายในไม่กี่อาทิตย์ ชื่อเสียงของน้องมันมาแรงอีหลีพี่น้อง
อืม ก็คือแฟนคลับก็ติดแล้วเนาะติดตรึม
ติดแล้ว
ในเสียงน้องก็คือเสียงมีพลังแฮงพี่น้องค่ะ
นี่แหละยอมเพลงนี้นี่แหละอันหลานย่างามบ่นี่ล่ะเสียงสดแบบ
อืม
รู้สึกว่ามีพลังฟังแล้วขนลุกตั้งแต่ฟังท่อนแรกขึ้นมาสาวเนยยอมรับเลยว่าสาวเนยขนลุกอีหลีบอกกับคำพ้อยอยู่นี่ว่าแบบว่าขนลุก
อืม อืม
เพราะว่าเสียงน้องมัน
ค่ะ
มีพลัง
อืม TikTok น้องอลงนี่เนาะเพลงแรก
สุดท้ายนี้เขาก็ฝาก TikTok ฝาก TikTok น้อง
น้องอลงนี่ค่ะพี่น้องคะมื้อวาน เพลงแรกในชีวิตอีหลา หลานย่างามบ่ขอบคุณพ่อนกที่เมตตาอีหลารอติดตามนะคะน้องว่า
อืม ค่ะ
คนกดใจเบิ่งติล่ะ
ปาดกดใจ 15,000
15,000 คอมเมนต์เพลงน้องนะพัน
มีคนบันทึกไว้ด้วยบันทึกเสียงของน้อง500-600คน
27 ใช่ นี่ TikTok น้องนี่อะอายสกุณาพรลูกพ่อจ๋านี่ค่ะพี่น้องคะ
อันนี้เป็น TikTok ของน้องนะคะ
เป็นช่องจริงเลยเนาะ
ช่องจริงก็คือบอนกบอกแล้วว่าสนับสนุนน้องด้วยการแบบติดตามช่องจริงของน้องว่าจะเป็น Facebook TikTok
ค่ะนี่กดติดตาม
YouTube นะคะ
ช่องไมเดอร์น้องว่านี่ค่ะพี่น้องคะ
สามารถไปติดตามได้นะคะก็คือ
แม่น้องก็สิอัพคลิปนี่แหละค่ะอัพคลิปน่ารักน่ารักลงตามประสาเด็กน้อยแหละพี่น้อง
อาชีพน่ารัก ค่ะโมเมนต์ที่คนอาจจะบ่เคยเห็นไปเห็นใน TikTok ได้นะคะผู้ติดตามตอนนี้โอ้ยเกือบ
แม่น
16,000 คนแล้วก็เร็วอีหลีพี่น้อง
ใช่โอ้ย ถึงจะสิ100,000แหละ
โอ้ นี่แหละค่ะน่าจะเป็น TikTok ที่ทางบอสนกพงศกรเพิ่น สร้างขึ้นมาให้น้องให้คนได้ติดตามน้องในแพลตฟอร์มต่างๆนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าทาง Facebook ก็มีคนมาติดตามแล้วอันนี้เป็น TikTok อาอายสกุณาลูกพ่อจ๋า
อืม พ่อจ๋า
สามารถ พิมพ์คำว่าอาอายซื่อๆอาจจะเห็นพี่น้อง
ค่ะอุ้ยเห็นแบบหลายแห้ง
เห็นไลน์แล้วก็ไปเลือก
เราต้องไปดูใน TikTok นะว่าคนค้นหาคำว่าอาอายลูกพ่อจ๋าน่ะเท่าใด
แม่นค่ะ
พี่น้องคะเขาจะไม่เห็นคลิปให้พี่น้องเบิ่งว่า
มาลุ้นกันว่า
แมน
ถาก่อนอาจักเดือน2เดือนที่น้องมาอยู่ในวงการมีคนค้นหาหลายปานใด
ค่ะ แมน
ในแพลตฟอร์ม TikTok นะคะ
แมนเพราะว่าศิลปินแต่ละคนคือแบบเท่าใดเป็นจักเท่าใดหลายหลาย
โอ้ยบอกล่าสุดแอนอรดีพี่น้องก็ไม่ได้ว่าเอาไปเปรียบนะแค่แบบเป็นไอดอลของเป็นกำลังใจให้น้องเนาะ
ค่ะ อืม
3,000 ล้านครั้ง
อืม
พี่แอนนะคะ 3,000 ล้านครั้งผู้คนค้นหา
อืมนี่แหละเราก็ต้องรอดูให้น้องแบบอยู่จัก เดือนสองสามสี่
เดือนสองแม่นค่ะแบบ
หลายๆเดือนก่อนนี่แหละค่ะ
อยู่สักพักหนึ่งก่อนแล้วเราก็ไปเบิ่งกันนะคะว่ากระแสความมาแฮงของน้องนี่มันสิส่ำใด
อืม แมน อืม
เราก็สิเอามาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกันค่ะ
ค่ะสำหรับมื้อนี้เนาะก็มีข่าวนี่แหละพี่น้องคะ
ค่ะ
จั่งใดล่ะ
ข่าวแบบบอกถึงนี่แหละค่ะแบบเผยออกมาแล้วสำหรับชื่อเพลงแล้วก็การถ่าย MV หรือว่าการอัดเสียงของน้องโมเมนต์น่ารักน่ารักของน้องที่น้องเอามาลงนะคะ
อืม ใช่ แล้วก็วันนี้ถ่าย MV เนาะอยู่ที่บ้านของน้อง ก็คือโอ้ยบ่แม่นสิถ่ายแล้วแล้วบ่
แต่ก็ต้อง ผู้ใดฟังจนฮอดตอนนี้ MV นี้เป็น MV ที่ไม่มีการคิดพล็อตเรื่อง
<laughs> เรียวๆเลยค่ะพี่น้องคะตามความรู้สึกนะ
เรียวๆเลยค่ะพี่น้อง ค่ะ ก็คือ ตามความรู้สึกของบอลนกเลยก็คือเลียวมากพี่น้องมันบ่มีเด้อพี่น้องผู้ใดสิถ่าย
ค่ะ
MV แล้วแบบบ่ได้คิดพล็อตเรื่อง
อืม
คันบอลนกเฮ็ดออกมาแล้ว MV ดีก็ต้องยอมรับเลยว่า เก่ง
อีหลี
ค่ะ
ค่ะสำหรับมื้อนี้เราก็ขอลาเพียงเท่านี้ค่ะพี่น้องคะเจอกันคลิปหน้าค่ะ
ค่ะ